สวัสดีครับพบกับ Pid Woothisan Channel วันนี้นะครับเรา จะพาไปดู กล้วยด่างนะครับที่เราปลูกมาจาก EP ก่อนนะครับจะขึ้นรูปนี้ให้ดูนะครับ ผ่านมาแล้วตอนนี้ก็3 เดือนนะครับ จะเป็นยังไงครับ สำหรับใครดูคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกัน มา
A few moments later.
แล้วครับนี่ ต้นนี้นะครับไม่ใช่ ต้นนี้ครับต้นนี้นี่ อันนี้ก็เป็น กล้วยด่างนะครับกล้วยน้ำว้าไอศครีมนะครับ ชื่อเล่นน้องไอติมนะครับเขาจะมีอยู่ ตอนนี้มี 1 3 4 6 7 8 9 10 10ใบนะครับตอนนี้มี10ใบแล้ว มาดูใบนี้โอ้โหลาย จี๊ดจ๊าดนะครับลายจี๊ดจ๊าด สีของเขานะครับจะเป็นสี เขียวปนเหลืองนะครับนี่ คล้ายๆว้าค่อมนะคล้ายๆเนาะแต่ว่าไม่ใช่นะครับ ตอนนี้เราก็เลี้ยง แบบ ฝนร้อยแดดร้อยนะครับแต่ว่า จะมีข้อเสียนิดหนึ่งนี่ตรงนี้ บางที่ที่เขาด่างมากๆนี้อาจจะ ไม่แดดได้ง่ายนะครับ มาดู อย่างใบนี้นี่ใบนี้ก็ นี่ ถือว่าด่าง สวยครับด่างสวยเพราะว่ามันด่างกระจายนะครับ พอด่างกระจายมันก็จะทำให้ ใบเขาเกิด รอยไหม้ได้ยาก แต่ข้อดีของแดดร้อยฝนร้อยก็จะทำให้เขาโตไว ดูใบนี้อีกใบหนึ่งนี่
ลายสวยเนาะเป็นจะเอาไปทำลายจานให้
อันนี้ก็ลายสวยครับ เป็นเอาไปทำลายจานลายเสื้อ ดูความยาวโอ้โห สุดแขนนะสุดแขนสุดแขน
สุดติ่งใช่ไหม
ดูความสูงดูความสูงบ้าง โอ้ หลอด โอ้โหอย่างยาว ประมาณ 3-4 คืบ ความสูงน่าจะ ยื่นสุดแขนยังไม่ถึงนะครับ น่าจะ2 เมตรแล้วล่ะ ทีนี้มาดูนะครับ วัสดุปลูกนะครับวัสดุปลูกของเราก็ใช้ดิน
Okay.
ปกตินะครับผสม ดินหมักใบก้ามปูนะครับแล้วก็มีแกลบนะครับมีแกลบ แล้วก็มีผงชูรสนิดหน่อยนะครับ ที่สำคัญก็คือต้องเอาพวกใบไม้แห้งนะครับหรือว่า พวกหญ้าแห้งคุมครับคุมเพื่อกักเก็บความชุ่มชื้นนะครับจะได้มีความชื้นอยู่ตลอด ดินจะได้ไม่แข็งไม่แห้ง จนเกินไปนะครับนี่ มาดูลายก้านของก้านนะครับของก้าน สังเกตครับจะเป็น ลาย ด่างนะครับ มีเขียวเหลืองสลับกันครับแทบทุกก้านเลย นี่ ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเค
Okay.
นี่อันนี้ก็หลอดใหม่นะครับ หลอดใหม่ก็ลายยังไม่ชัดเจนนะครับ ลายยังไม่ชัดเท่าไหร่เดี๋ยวต้อง รอลุ้นไปอีกสักพักนะครับ
แต่ต้นนี้ก็คือด่างทุกใบ
ใช่ต้นนี้จะด่างทุกใบนะครับ ถือว่า ก็ประทับใจอยู่นะครับ ประทับใจอยู่ อันนี้ก็เป็นใบล่าสุดนะครับ ใบล่าสุด ก่อนจะมีน้องหลอด
ข้างล่าง
อันนี้ใบล่าสุด นี่ดูด้านใต้ก็โอ้โห
ด่าง
ด่างนะครับด่าง
ใบนี้ก็ด่าง
ชัดๆอัน
ด่างทุกใบ
นี้โดน อันนี้ก็ด่าง แต่โดนแดดเยอะไปหน่อย
แห้งละอันคือแห้งแล้ว
โอเคครับสำหรับ คลิป อัปเดตนะครับ อัปเดตกล้วยด่างนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย